สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถไถ John Deere 5310 2เพลาครับตัวนี้ สภาพตามนี้เลยนะครับ ด้านหน้ายังแจ่มๆอยู่เลยครับนี่ ตัวนี้เป็นคานหน้า คานหน้ายี่ห้อหยังเนาะนี่นะคือบ่เห็นโลโก้อะ น่าสิเป็นดาน่าบ่ครับตัวนี้ เป็นสองเพลาครับ 5310 5310ครับตัวนี้ นี่ครับ คานหน้าของดาน่าครับ สภาพก็ตามนี้เลยครับนี่ ใช้งานได้ครับใช้งานได้ปกติ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม3สูบเป็นเครื่อง3สูบเลยครับ สภาพก็ตามนี้เลย ได้อุปกรณ์หน้าหลังครับเลือกเอาครับ เบาะขาดครับเบาะขาดนี่ ตามอายุการใช้งาน เล่มทะเบียน นี่ป้ายทะเบียนครับ ยางดีหน้าหลังเลยครับนี่ตัวนี้ ข้างหน้าก็ยางดี ข้างล่างก็โอเคครับ อุปกรณ์นี่ครับผ่านมันครับนี่ ผ่าน6อุปกรณ์ได้ผ่าน7ครับ นี่ ได้ผ่าน7ตัวนี้บ่ได้เด้อครับตัวนี้ อุปกรณ์หน้าหลังครับ อุปกรณ์ได้ผ่านควรผ่าน7ครับสภาพก็ตามนี้เลย มีกระบอกซอยยก หาง ฟ้าห้ายบ่แตกบ่ร้าวเด้อครับ สภาพยังโอเคอยู่ เป็นรถมือสองครับ ตามสภาพ มีกระบอกซอยยกสองข้าง ไฟมี เล่มทะเบียนครับ ยางดีหน้าหลังเลยครับตัวนี้ ยางถือว่าโอเคเลยครับนี่ ยาง 80% อยู่ 70-80% อยู่ครับยาง ตัวนี้เป็น control นี่เป็นรถ control ในครับ control ใน บ่ได้ต่อออกมาข้างนอกตัวนี้เป็นรถนอกครับ รถประกอบนอก นี่เป็น control ใบมีดนี่มันสิต่อมาจากของ ชุดเกียร์เลยครับนี่ชุดฝาไฮ control นอก ชั่วโมงกับน่าสิบ่แล่นแล้วครับชั่วโมงมันโดน ชั่วโมงน่าสิ บ่แล่นเลยครับสภาพกับประมาณนี้ ใครสนใจก็ยิงกลางเข้ามาได้ครับทะเบียน ตัวนี้เป็นเล่มทะเบียนครับ ช่วงล่างกับตามนี้เลยครับนี่ นั่นกองให้ ก็จะมีน้ำมันซึมแน่หมองนี้ครับ ท้องอ่าง ก็จะมีน้ำมันซึมแน่ครับ ภาพโดยรวมก็โอเคครับ เดี๋ยวสิลงราคาไว้ให้นะครับ พอดีเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งเครื่องครับ เปิดชมเครื่องก่อน สภาพเครื่องกับประมาณนี้ครับผม เครื่อง3สูบธรรมดาบ่มีเทอร์โบครับ5310โอ้หมอแบตบักใหญ่เลยครับ หมอแบตลูกบักใหญ่เลย ใบมีดยังแจ๋วๆอยู่เลยครับ ผู้ใดสนใจครับกิ่งก้างเข้ามาได้ ตามสภาพนี้เลย พอดีเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับบ่ได้ฟังเสียง รถฝากขายครับผม5310สองเผาครับยางถือว่าโอเคเลยครับหน้าหลัง สภาพยางนี่โอเคเลยครับ ยางหน้าเป็น 9.524 ยางหลังเป็นสเปค ได้ครับนี่ 16.9 28 ครับยางหลัง 16.9 ขอบ 28 ครับ เป็นรถสเปคเดิมโรงงานครับ ตัวนี้ 5310K คานหน้าเป็นของดานาครับใครสนใจก็กิ้งกลางเข้ามาได้ครับผม เป็นรถมีเล่มทะเบียนด้วยครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องป๋าชิตคนมักรถครับผมใครอยากได้รถบ้านรถมือสองรถหกล้อ10ล้อแมคโครครับ เดี๋ยวสิมีคลิปลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับเด้อมีสภาพคานหน้าเด้อครับ เบิ่งเอาตามนี้เลย สภาพใบมีดถือว่าโอเคครับแจ๋วอยู่คานหน้าเป็นของดานานะครับ สภาพก็ตามนี้ครับ ตัวนี้ยางหลังเป็นขอบ28ครับ ยางหลังเป็นขอบ28 28นี่คือสเปคโรงงานมาจากโรงงานครับ 16.9 28 ครับ สเปคยางหลัง ดอกยางถือว่าโอเคเลยครับ 80% ผมให้ 80%เลยครับ ดอกยางนี่ เป็นยางแท้ครับบ่แม่นยางรอดอกเด้อครับนี่ เป็นยางแท้โรงงาน ขอบ28นี่มันเป็นเดิมๆครับ มีเวทก้อนหนึ่งข้างละก้อนเวทก้อนละ48กิโลครับ ยางหนานี่สเปค 9.5 ขอบ 24 ยางโอเคทั้งหน้าหลังครับ ถือว่าผ่านยางผู้ใดสนใจครับ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรเดี๋ยวสิฝาก เดี๋ยวสิลงราคาไว้ให้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองครับ เดี๋ยวสิมีคลิปลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ